ค่ะ ก็ เอ่อ เป็นตอนสี่ที่เรา เรา เราพูดกันนะคะ คือว่า อ่า ถ้าเกิดว่า คุณต้องมีรายได้ เขาเรียกว่า passive income นะคะ มีรายได้หลัก จากเงินเดือน หมื่นห้าพัน แล้วก็มีรายได้พิเศษนะคะ มาหลายๆช่องทางเลยจะดีนะคะ เรียกว่าถ้าคุณนอนอยู่เฉยๆเงินก็ไหลเข้ามานะคะ อันนี้ก็เรียกว่าคุณลงทุนใน เขาเรียกว่าตลาดหุ้นนะคะ กองทุนหลักทรัพย์ นะคะ อย่างจะมีสถาบันการเงินนะคะ ที่คุณเนี่ยนะไปซื้อ หุ้นพลังงานก็ได้ พวกหุ้น หุ้นปตท.หรือว่าหุ้นอสังหา หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าคุณนอนอยู่เฉยๆเงินก็ไหลมานะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าการซื้อหุ้น แต่ว่าคุณก็ต้องเก็งกำไร แล้วคุณก็จะดูให้ดีๆ ดูตลาดด้วยนะคะ แล้วก็ อีก อีกทางหนึ่งนะคะ อีกทางหนึ่งที่ ที่อาจารย์จะบอกคุณนะคะว่า เออ เขาเรียกว่า passive income นะคะ มีรายได้หลายๆทาง แล้วก็ เอ่อ รู้จัก ใช้แบบว่าความสามารถส่วนตัวนะคะ ในการสร้างรายได้ หรือว่าถ้าคุณเก่งเนี่ย คุณอาจจะ อาจจะเป็นนักพูดนักทอล์ก หรือว่านัก วิชาการ หรือว่านักสัมมนา หรือว่า คุณต้องรู้นะคะว่า คุณนะเก่งทางด้านอะไรนะคะ คือจุดอ่อนจุดแข็งของคนแต่ละคนไม่ ไม่เหมือนกันที่อาจารย์บอกนะคะ คือมันต้องรู้อะว่าจุดอ่อนจุดแข็งในตัวคุณ คุณมีความสามารถอะไร คุณทำอะไรได้ยอดเยี่ยม คุณก็ดึงสิ่งสิ่งนั้นมา ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดปัญญา ให้เกิดเงิน ให้เกิดทรัพย์นะคะ หรือว่าคุณรู้ตัวยกตัวอย่างนะคะว่า คุณรู้ว่าคุณเขียนหนังสือเก่งอะ คุณก็อาจจะ อ่า รับเขียนหนังสือเป็นจ็อบๆก็ได้ แล้วก็ไปส่งสำนักพิมพ์ก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นแนวอินทีเรีย หรือโรแมนติกอย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือคุณเก่งด้านวิชาชีพ อะไรนะคะ คุณก็เขียนถ่ายทอดมา แล้วคุณก็เอาหนังสือของคุณเนี่ยไปส่งบก.ก็ได้ เขาก็จะดูที่ต้นฉบับของคุณนะ ว่าคุณมีรายได้ยังไง อ่า แล้วเขาก็ ก็จะให้คุณเป็นอัตราสัดส่วนของยอดขายหนังสือนะคะ ที่คุณเขียน อย่างนี้คุณมีความ เขาเรียกว่าคุณมีความสามารถในวิชาชีพการเขียนก็ได้นะคะ ตอนสี่ แล้วก็อย่างบางคนนะคะ ตอนสี่นะคะ อย่างบางคนเนี่ย คือ อาจจะเก่งร้องเพลงใช่ไหม คุณรู้ตัวตนอยู่แล้วนี่ ใช่ป่ะ ว่าคุณเก่งทางด้านอะไร อย่างบางคนยังเป็นนักกีฬาเนี่ย นักกีฬาทีมชาติหรือของประเทศไทย ที่เขาไปแข่งแล้วเขารวยๆเยอะแยะไปนะคะ ไปอาชีพนักกีฬานี่รวยเยอะนะคะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนักกีฬาทีมชาตินะคะ หรือว่าคุณรู้ตัวว่าคุณเก่งทางด้าน การร้องรำทำเพลง คุณก็ไปเรียนสาขานิเทศศาสตร์เลยค่ะ เพราะว่าในสาขาของนิเทศศาสตร์การแสดงเนี่ยเขา รายได้ดีนะคะ แต่ว่าคุณต้องรู้จักเก็บ ถ้าเกิดว่า คุณรู้ว่าคุณรายได้ดีแล้วคุณใช้หมดนะคะ ก็ยังไงไม่เหลือนะคะ อย่างนักแสดงบางคนนะคะ ช่วงชีวิตที่โชติช่วงรุ่งโรจน์นะคะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จโด่งดังนะคะ ก็อาจจะหลงระเริงตัวนะคะ ใช้เงินกัน แบบว่า เอ่อ ไปเททิ้งเทขว้างเลยค่ะ ไม่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยนักแสดงบางคนนะคะ พอ ชื่อเสียงตกงานตกไม่มีงานนะคะ ในที่สุดก็ตกอับ เยอะแยะไปค่ะ คืออาชีพดารานักร้องนักแสดงเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ว่านะคะ แต่ว่าบางคนที่เขา ประสบในอาชีพนี้เขามีเยอะไป นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ ทุกๆคนนะคะว่าใช้ชีวิต นะคะ อย่าประมาท คือไอ้ชื่อเสียงนะคะ วงการมายาหรือภาพลักษณ์ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ยั่งยืนนะคะ มันเป็นวัฏจักรอะค่ะ ณ วันนี้คุณมีชื่อเสียงนะ แล้วต่อๆไปเนี่ย มีเด็กรุ่นใหม่มานะ เขาก็จะดันเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเป็นน้องใหม่แจ้งเกิดมาทาบรัศมีคุณนะคะ คือวงการการแสดงหรือบันเทิงเนี่ย คุณจะต้องอยู่ได้เพราะฝีมือแล้วก็ความสามารถล้วนๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เยอะแยะไปนะคะ ที่แบบว่า เออ คุณแจ้งเกิดมาแล้วคุณมีเส้นมีสาย แล้วคุณมีพรรคพวกหรือมีญาติพี่น้องในวงการบันเทิง แล้วคุณผลักดันกันเข้าไปนะคะ มันก็อยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าพวก อาชีพการแสดงนะคะ มันจะต้องด้วยฝีมือและคุณภาพจริงๆ ถึงจะประทับใจแฟนละครนะคะ มันต้องมาจากฝีมือและความสามารถล้วนๆนะคะ อันนี้เยอะแยะไปค่ะ ที่ ที่ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนห้านะคะ